สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับโอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Tower of God New World กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ จะเป็นคลิปข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ กับกิจกรรม collabo แรกของเกม TOG New World อันนี้นะครับ โดยอัปเดตรอบนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าข้อมูลเนี่ยมันแบบ มากมายมหาศาลมากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกิจกรรมใหม่นะครับ รวมไปถึงระบบต่างๆ ที่ทีมงานเขาอัปเดตมาพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เห็น พี วี เปิดตัวของ collabo Seven Knights นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยกัน เพราะผมคิดว่ามันเป็น พี วี ที่ทีมงานเขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่สำคัญตัวละครทั้ง สาม ตัวที่เอามา co เนี่ย ผมว่าทีมงานเขาตั้งใจปั้นมากนะ เพราะว่ามันสวยทุกตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดู พี วี กันก่อนเลยครับ
See that? All it takes is one shot.
This is the power of demons.
Hmm. You need to see what it's like.
Fly, Phoenix!
อ่ะก็เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ผิดหวังเลยใช่ป่ะคือ พี วี เนี่ยบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับ และที่สำคัญครับ การปิดปรับปรุงอัปเดตในรอบนี้นะครับ ของแจกเนี่ยมันเยอะมากเพื่อนๆ ก็อย่างแรกสุดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาเช็คทางจดหมายก่อนนะ แล้วกดที่ประกาศครับ มันจะมีแจกตั๋ว collabo นะครับ รวมแล้ว สามสิบ ตั๋วเพื่อนๆ ใช่ฟังไม่ผิด สามสิบ ตั๋วเลยนะครับ อันนี้แค่รางวัลปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะ แล้วมันก็ยังมีรางวัลผจญภัยอันนี้เพิ่มเติมด้วยครับ ซึ่งรางวัลอันนี้นะครับ มันจะเป็น ตั๋วที่ทีมงานเขาทำการแจกเพิ่มเติม เมื่อเราเคลียร์ด่านถึงกำหนดนะครับ ก็ใครที่เคลียร์ด่านไปเยอะ ก็จะได้รับตั๋วตรงนี้เยอะนะครับ ซึ่งตั๋วที่เขาแจกให้เนี่ยมันจะมี สอง แบบเพื่อนๆ จะเป็นตั๋วกาชาแบบเก่านะครับ สีม่วงแบบนี้ กับตั๋วกาชาแบบใหม่ที่จะเป็นสีทองนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตั๋วที่ใช้ในคอนเทนต์ตลาดมืดที่เพิ่งอัปเดตมาในรอบนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมรับเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปให้ดูด้วยนะครับว่าไอ้ตลาดมืดเนี่ยมันเป็นยังไงนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอไปเร็วหน่อยละกันเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูราคาก่อนเลยละกัน มันก็จะมีแพ็คใหม่ๆนะครับมาขายเพียบเลย ใครที่เป็นสายเปย์นะครับก็สามารถไปจัดกันได้นะ โดยเฉพาะตั๋ว collabo นะครับรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดึงดูดมากที่สุดแล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่าเปิดกาชาตอนนี้เนี่ยคุ้มกว่าช่วงแรกๆเยอะนะครับเพื่อนๆลองดูแพ็คใหญ่ สองพันเก้าร้อย นะครับได้ตั๋วสูงถึง ห้าร้อย ใบเลยนะ อันนี้คือแบบเยอะโคตรๆนะ โอเคแล้วก็ต่อมาครับยังมีร้านค้า Step Up อาวุธลุกไหม้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นคอนเทนต์ใหม่เพื่อนๆอ่ะอย่าลืมมารับด้วยนะครับ มันจะมีของฟรีอยู่นะ แล้วก็จะมี Step Up ตลาดมืดนะครับ อันนี้ก็รับฟรีเหมือนกัน ใครที่เป็นสายเปย์ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ร้านค้า season ครับ ก็ยังมีของใหม่ part ลุกไหม้นะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ part อื่นๆเลยนะครับ จะมีของที่สามารถรับได้ฟรี กับของที่เราจะต้องปลด part เพิ่มเติมนะครับ จึงจะสามารถรับได้นะก็สำหรับส่วนร้านค้านะครับ ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงตลาดมืดแล้วนะครับ เรามาดูคอนเทนต์ตลาดมืดกันก่อนแล้วกัน นี่เลยสำหรับคอนเทนต์ตลาดมืดนะครับ มันจะใช้ตั๋วสีทองแบบนี้เพื่อนๆ ซึ่งถ้าเราไม่มีตั๋วนะครับ เราสามารถใช้เพชรเปิดได้นะ เพียงแต่ว่าใช้เพชรเปิดเนี่ยมันจะแพงกว่าครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้ถึง ห้าร้อย เพชรนะ และสำหรับอัตราการออกของตู้นะครับ มีอะไรบ้างนะ ก็ตามนี้เลยครับ จะมีตัวละคร ssr plus นะครับ แล้วก็จะมีอาวุธสีทองเพื่อนๆ โดยตัวละคร ssr plus ในตู้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเลือกตัวละครที่ต้องการได้เลยนะ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวละครที่เราเลือกแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถโฟกัสบิวตัวละครได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับตรงนี้นะที่สำคัญมันแจกตั๋วมาค่อนข้างเยอะเลยเพื่อนๆ และแน่นอนครับมีการันตีด้วยนะ ถ้าเปิดครบ สองร้อย ครั้งนะครับ จะได้การันตี ssr plus หนึ่ง ตัวนะครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอัตราออก ssr plus ทั่วไปนะครับ rate จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับตลาดมืดนะครับจะประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมาครับ จะเป็นตู้กาชา collabo เพื่อนๆสำหรับคนที่ดองตั๋วม่วงนะครับ แล้วคิดว่าจะเก็บไว้เปิดตู้ collabo ตรงนี้เนี่ยผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เพราะตู้ collabo นะครับมันจะเป็นตู้พิเศษที่ไม่สามารถใช้ตั๋วสีม่วงธรรมดาเปิดได้นะครับ มันจะต้องใช้เป็นตั๋ว collabo เท่านั้นนะ และถ้าเพื่อนๆใช้ตั๋วหมดแล้วนะครับ ค่าสุ่ม หนึ่ง ครั้งของตู้ collabo เนี่ยมันก็จะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เพชรนะครับ โดยตู้นี้นะครับจะมีการันตีอยู่ที่ สามร้อย สุ่ม นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆต้องการเปิดให้ครบการันตีนะครับ จะต้องใช้เพชรรวมทั้งหมด สามหมื่น เพชรนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าครบ สามร้อย นะครับ จะได้ ssr plus หนึ่ง ตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอัตราการออกของตู้กาชานี้นะครับ ตัวละคร collabo นะครับทั้ง สาม ตัวรวมกัน rate จะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ssr plus ศูนย์จุดห้า นะครับจะเป็น racheal แล้วก็จะมียอนฮีนะครับกับเซอินตัวละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนของอื่นๆครับอีก เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีขยะนะครับค่อนข้างเยอะเลยอยู่ในตู้นะ ก็สำหรับ rate โดยรวมนะครับ ผมว่า ไม่น่าเกลียดนะ rate ค่อนข้างโอเคนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ssr Plus เนี่ยไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะโอเคก็สำหรับตู้กาชาจบไปนะครับ ต่อมาเรามาดูกิจกรรมครับสำหรับกิจกรรมนะครับศึกแห่งเชฟมุ่งสู่ชัยชนะการแข่งขันทำอาหารนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะเหมือนกับกิจกรรมประจำเดือนอื่นๆที่ผ่านมาเลยครับ จะมีทั้งกิจกรรมในเรื่องนะครับ mission กิจกรรม และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือสูตรแลกเปลี่ยนกิจกรรมเพื่อนๆนี่เลยครับ โดยสูตรแลกเปลี่ยนรอบนี้นะครับเราสามารถเก็บของในด่าน dungeon มาแลกเซลอินปลดได้ฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะอ๋อใช่แล้วผมลืมบอกไปนะครับในเกมตอนเข้ามาในจดหมายเนี่ยมันแจกยอนฮีนะครับให้เราด้วยหนึ่งตัวเพื่อนๆของขวัญกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ ได้ยอนฮีฟรีๆนะครับคนละหนึ่งตัวนะ ssr Plus ก็ได้กันทุกคนนะครับขอเพียงแค่เราเข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะดังนั้นบอกเลยว่ากิจกรรมของเกมนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แจกเยอะมากเพื่อนๆสายฟรีนี่โคตรจะเป็นมิตรนะครับสำหรับเกมนี้นะก็เหมือนเดิมนะครับของในร้านค้านะครับจะมีทั้งหมดสามร้านด้วยกันเพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์มแลกตามที่ชอบได้นะอ๋อแล้วก็สำหรับ skin ในรอบนี้นะครับจะเป็นน้องไก่นะครับ Dark Erebus แห่งความมืดนะครับตัวนี้นะโอเคแล้วก็นี่ครับมีตั๋วกาชานะครับ collabo ให้แลกได้อีกสามสิบตั๋วตรงนี้ด้วยนะอันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะยังไงก็ต้องแลกให้ครบนะครับ โอเคก็สำหรับสูตรแลกเปลี่ยนนะครับจะประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับที่แจกเยอะมากๆก็คือ Daily Festival เพื่อนๆมันจะแจกของนะครับจำนวนถึงสิบสี่วันเลยนะครับและของแต่ละวันเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มเพื่อนๆคือมันจะมี quest ให้เราทำเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเคลียร์เสร็จแล้วก็จะสามารถมารับของรางวัลได้นะครับและทีเด็ดเนี่ยก็จะเป็นตั๋ว collabo เพื่อนๆวันที่หนึ่งเนี่ยได้อีกสิบตั๋วนะครับวันที่สองอีกสิบตั๋วนะครับวันที่สามครับเพิ่มมาเป็นสิบห้านะครับวันที่สี่ครับอีกสิบตัวนะครับซึ่งจากการนับคร่าวๆนะผมคิดว่าตั๋วที่ทางเกมแจกทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเกิน สองร้อย โลแน่ๆเพื่อนๆก็ถ้าผมนับไม่ผิดนะครับตรงนี้ได้สองร้อยยี่สิบใช่ปะแล้วก็มันจะมีเอ่อจากกิจกรรมนะครับอีกสามสิบตั๋ว เป็นสองร้อยห้าสิบนะครับกับที่ทีมงานเขาแจกนะครับในจดหมาย อ่านี่เลยเท่ากับว่าแจกรวมแล้วทั้งหมด เอ่อสองร้อยแปดสิบตั๋วเพื่อนๆกำลังเช็คชื่อมีป่ะอ่านี่ครับมีนะเพื่อนๆโอเคการันตีแล้วว่าทีมงานเนี่ยแจกเกินสามร้อยตัวแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้น racheal ssr Plus ได้ทุกคนแน่นอนขอเพียงแค่เข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะครับที่สำคัญวันที่สิบสี่ครับนี่เลยมีกล่องเลือกเพื่อนร่วมทีม Seven Knights นะครับอีกหนึ่งตัวตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ต่อมาครับ อ่ะผมเร่งเลยนะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะจริงๆเพื่อนๆ เอ่อจะมีในส่วนของหมวดผจญภัยนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะมีปลดคอนเทนต์ชั้นลับเพิ่มเติมครับซึ่งคอนเทนต์อันนี้นะครับมันจะเป็นที่ฟาร์มอาวุธลุกไหม้เพื่อนๆสำหรับอาวุธลุกไหม้คืออะไรนะครับมันจะเป็นอุปกรณ์อีกหน้าหนึ่งเพื่อนๆเป็นหน้าที่สองนะครับ และวิธีปลดเนี่ยขั้นแรกคือเราจะต้องเสริมพลังอุปกรณ์เฉพาะนะครับให้ถึงยี่สิบก่อน อ่าอย่างเช่นอีวานนะครับแบบนี้ สามสิบ คือปลดได้แล้ว และเราจะต้องใช้ไอ้ลูกแก้วสีม่วงอันนี้เพื่อนๆลูกแก้ววิญญาณนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อย ลูกจึงจะสามารถปลดได้นะ โดยอุปกรณ์ลุกไหม้ณ patch ปัจจุบันนะครับเกรดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ tier A เพื่อนๆและมันจะมีเซตอุปกรณ์ด้วยครับจะมีทั้งหมด สี่ เซตด้วยกันนะ อย่างเช่นเซตหมาป่านะครับสำหรับเซตนี้ถ้าเพื่อนๆใส่ สอง ชิ้นนะครับจะได้ความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าใส่ สี่ ชิ้น หากไม่โดนโจมตีเป็นระยะเวลา ห้า วินะครับจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตีอีก สามสิบ หน่วย จนกว่าจะถูกโจมตีนะครับสำหรับเซตที่ดีที่สุดสำหรับตัวโจมตีระยะไกลเนี่ยก็จะเป็นเซตหมาป่าเซตนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็อีกเซตหนึ่งที่อยู่คู่นะครับเซตนี้เนี่ยมันจะเป็นเซตสำหรับตัว support ครับ นี่ครับสองชิ้นเพิ่ม Max เอช พี แล้วก็เซตสี่ชิ้นนะครับสามารถ support เพื่อนร่วมทีมได้นะเพราะฉะนั้นเซตต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเราแล้วอยากจะบิวตัวละครไปในแนวทางไหนนะครับสำหรับคนที่อยากจะบิวตัว damage กับตัว support ก่อนผมก็แนะนำว่าให้มาฟาร์มห้องล่างนะห้องนี้ครับน้องหมาป่ากับน้องหมีเหรอ <laughs> เราจะสามารถท้าทายฟรีได้นะครับรู้สึกว่าจะ reset ทุกวันนะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ reset ให้วันละสามครั้งหรือเปล่านะครับต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะแล้วก็ก่อนที่จะลงนะครับเราจะต้องกดเปลี่ยน point พลังควบคุมตรงนี้ก่อนครับสำหรับ point พลังควบคุมตรงนี้คืออะไรนะครับคือมันจะเป็น debuff ให้กับตัวละครฝั่งเราแล้วก็ buff เสริมความสามารถให้กับฝั่งศัตรูพูดง่ายๆมันจะเพิ่มความยากของด่านเพื่อนๆมันเหมือนเป็น quest นะครับแบบของผมเนี่ยคือเคลียร์ได้จนถึงระดับ สามสิบนะครับของรางวัลก็จะสามารถรับได้ถึงตรงนี้นะครับแต่ถ้าอยากได้ของมากกว่านั้นนะครับก็ต้องเคลียร์ให้สูงกว่านั้นเพื่อนๆซึ่งเราจะสามารถมาเลือกพวก buff debuff ต่างๆนะครับตรงนี้ได้นะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้กลยุทธ์ในการจัดทีมเข้าช่วยแล้วนะและสำหรับรางวัลการเคลียร์นะครับก็สามารถมากดอัตราตรงนี้ได้มันจะบอกเปอร์เซ็นต์ drop อยู่นะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยโอกาส drop เท่าไหร่บ้างนะครับแน่นอนว่าเซตที่ดีที่สุดก็จะเป็นเซต A ตรงนี้นะครับก็สำหรับเซต A นะครับโอกาสรวมสองเซตเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆและหลังจากที่เราได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาใส่ให้ตัวละครต่างๆเหล่านี้ได้นะและถ้าใครที่ได้อุปกรณ์ซ้ำมาเยอะนะครับระดับสีแดงเพื่อนๆก็สามารถเอามาผสมเลือกส่วนที่เราต้องการได้ด้วยนะอ่านี่ครับสมมติผมต้องการหูแมวใช่ป่ะก็กดเลือกนะครับแล้วเราก็ต้องกดวัตถุดิบเนี่ยเป็นของสีแดงอีกสามชิ้นเอามารวมถึงจะได้นะและตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ต้องทำเยอะมากๆเพราะอาวุธแต่ละชิ้นมันจะมี op หลักกับ op รองอยู่ครับซึ่ง op หลักเนี่ยมันจะ fix เลยนะอันนี้เนี่ยเป็นพลังโจมตีตลอดนะครับแต่ไอ้ op รองข้างล่างเนี่ยเพื่อนๆมันจะต้องทำการสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอันไหนไม่สวยเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้รีบปลดขั้นไปสูงๆนะรอให้มันสวยๆก่อนนะครับแล้วค่อยปลดจะดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สีอะไรนะครับแนะนำว่าให้ใส่ให้ครบเซตก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะสามารถเปิดใช้งาน ออฟเซ็ต ตรงนี้ได้นะอย่างเช่นของผมเนี่ยก็ใช้ทั้งสีแดงสีฟ้านะครับผสมกันให้มันปลดออฟเซ็ตนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปแนะนำ patch collabo อัปเดตล่าสุดวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้เลยกัน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เรามาสุ่มกาชากันสักหน่อยดีกว่า เพราะตอนนี้บอกเลยว่าผมเนี่ย <laughs> ดองเยอะมากๆเพื่อนๆ ตอนนี้มีอยู่ สามแสน เพชรนะครับ น่าจะมาเปิดกันแบบจุกๆเลยนะ แล้วเอาจริงๆคือผมเนี่ยดองตั๋วม่วงด้วย นี่ครับ มี สี่ร้อยแปดสิบเก้า ใบนะ ตอนแรกกะเอามาเปิด collabo เพื่อน แต่ทีมงานเหมือนรู้ทันนะครับ ไม่ให้สามารถใช้ตั๋วสีม่วงอันนี้ได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน ขอให้สนุกกับ collabo Seven Knights ครับ สวัสดีครับ